นี่เนาะ
ได้จังไรนี่ให้จังไร
เอาให้มันยืนลงไว้มันมันมาดอก ว่านะจับไว้เบิ่งมันสิควักกับน้ำเจ้าเจ้าสิได้สัมผัสมันนี่
โอเคโอเคไม่ไม่ไม่
อืมยืน มาลงมามานี่มานี่
เลย ฮัลโหล
จะน้อยค่อยทั้งล่างอยู่
โอ้โห
นุ้ยนุ้ยไปยาสูบน้ำเพิ่นนุ้ย
ฮัลโหล
โย่ เราก็หูจักเนาะเราก็หูจักกันเดิมมันแนวกิน
สบายดีทุกคนตายไป
ตายแล้ว
ทาง YouTube พี่น้องบาต้นพิการตามนี่ครับมาให้อาหารลูกเต่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกเต้าวะบ่แม่นลูกเจ้าวะ
อาทิตย์นะ
จับ จับกับบ่ได้
อยากลองเบิ่งว่ามันสิ
โอ้คักเลย
ลิ้นใบแม่หัวมันฮะ
เอาผมนุ้ยไปนอนด้วยฮะ
เอ๊ะ
ก็ต้องใบต้องอยู่พัดเลย
บายได้ป่ะหน่อยเนาะ
ได้อยู่ตัวก็มันโบดปบก่อน
กล้าหรือบ่กล้าแล้วกูจับจับแห้งก็ได้ จับค่อยๆไปให้เนี่ย
รักแม่ว่า
เลย
กูโจ้
มาให้อาหารรัก มันได้เอาไปอันไหนเนาะ
ไอ้จิมเจ้าเกลือก็จะไป
โอ้กินคือคน
เจ้าเจ้าบายเด้อก็จิ
มันเช็ดมันก็ไปหมดตรง
ไปแล้วอุ่นแรง เอาไปอันไหนว่าโอ้ย
ผมมันไปหมดทงแล้วล่ะผม
มันไปแล้ว ทางหลังพี่ทางหลังนี่ต้น
ฮัลโหล
โอ้มันจับเอาคือคนในหมอนี่
อันนี้นี่
ได้เลย
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วต้นเตรียม
เออ
นี่เนาะมาให้อาหาร
หายประทงกันไหนเนาะ
ไหนโอ้มันยังเอาแล้ว
ฮัลโหลครับประทงนี่ลูกฮะ
เอาไปดิเอาไปดิอ่ะ
ไป
เอ้ย
แม่นะอุ่นอุ่นอุ่นไปอ่ะไปอ่ะอุ่น
มันว่าเย้ได้กินแล้วมันว่า
โอ้อยู่รถเฮาเต็มอยู่รถเฮาฮะ
ฮะ
อยู่รถเฮาเต็มทางหลัง
โย
มันไปหาอุ่นนี่นี่รักเรา
ฮะ
มันกัดได้เฮ้ยอย่าไปจับได้อย่าไปกัด
ใช่ละบันให้ตัวอะไรอีก
เนี่ยทางหน้าโตนี่มาแล้ว
โอ้แม่เลย
นั่นมันตื่น
เป็นยัง
โอ้ลุ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ ว่าปั๊บเลยเนาะ อ่า
มาแซ่บมันว่า
เอาอีกนะหนึ่งมา
อ่าหนึ่งหัวปั๊บ
ไอ้ก้อนหนึ่งบ่
เอามา
อุ่นอุ่นอุ่น
ฮัลโหลนะ
อ๋อตัวนี้มันจับสลัดเด้มันจับค่อยๆตัวนี้
มันรู้
สิ มันเล่งกันแล้ว
เออ
นี่ทุกคนเข้ามาถ่ายแบบเรียวๆให้เบิ่งเลยทุกคนเพราะว่าข้าพเจ้ามา วันนี้มีโอกาสได้มาแวะให้อาหารเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นได้กินด้วยกัน
เอาเอาเอาเลยเลยเลย
ฮัลโหล
พี่พี่พี่ทางหลัง
ฮะ ฮะ เฮ้ย
ทางหลัง ไปไปรถไปรถ
เอาทาง
ไปแล้ว
อืมนี่ผู้ไล่กันละ ลิงต่างถิ่นมันไล่เลยว่ะ
โอ้
อืม
ตะเมรตะเมร
โอ้บักท่านให้แม่นะกันเนาะ
ตะเมร
อะไร
มีรถนะครับผมเนี่ยมันมาแล้วมาแล้วนี่นี่ หมามันย่านหมา
อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่เลย
เออต้นใหญ่เลยตัวนั้น
ถ่ายคลิปประมาณ
มาพี่มาพี่
มาพี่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 ไว้
โอ้
ไปจับมัน
มันห่วงนี่เจ้าถิ่นนี่
มันมา
มันไปแล้ว
มันมามันมาโดน
มาพี่ลูกเอ้ย
บอกมันมากินขนมเลย
มาพี่มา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 ไปไป
ก็กินอยู่หัว
ขึ้นรถได้
น้อย ไปเถอะ
มาไว้ลูกไว้ไว้ไว้
มันย่านหมา
มาลูกมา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 กินขนมไว้ไว้
มันขี่สลดเลย ว้าเนาะ มันไปจกเข่า เซ็ตเข่าแตกเบิด
ตายเลย
ลูกอ่ะ เนี่ย
เฮ้ย
อยู่ลมหาทั้งหน้าตัวฮะเอารถ
เดี๋ยวลูก
เชื่อกูได้
มึงจะทิมเสือกูกันแล้ว
เออ
หลักไปนุ่งเชื่อกู
ให้แกะเพิ่นแกะเป็น
ทั้งหน้าทั้งหน้าแกเป็นเอาใหายรถ
อะไรวะ เออ
แล้วตะเวนมันก็กินได้จ่อย
นี่ทางหลังหันมาอีกแล้ว
อะไรวะ อะไร
เดี๋ยวไปให้เป็นพวงหมดเลยนี่
ให้เป็นพวงเลย
เอาขึ้นมาให้มันน้องมั้งเลย
มาให้เธอท้องต้น
จับตับเปิดหาตับ
เออมันมากินเข่า นี่ มันกัดกินเข่าคู่หมดเลย
เออ
เอามามัดไว้ เฮ้ยมามัด
มันหามบ่ได้อยู่แต่มันเขี่ยกิน
เอาลูกอ่ะ
นี่มามาขึ้นมาไหม
ไปนะไปนะ
มามามาขึ้นมา หามขึ้นมาเมียนเข่าก่อน
กัดกินข้าวสาร
เด้เด้เด้มันมาเด้ไม่ได้มันกำมา เพราะว่าแล้ว
ขี่มันก็ได้มาขี่
บ่ได้นะ
เอ้ยขี่ไม่ได้รถนี่มาเบิ่งวะ ปุ๊บใส่ในเข่า
ทุบให้มันกินก่อนนะ อย่า จะเอายังหมัด
นี่นี่
โอ้มันเห็ดข่าวเฮาเนาะ
เออ มันบริจับเป็นเป้าแล้วมันขวัดขวัดขวัดออกมา
เอาลูกอ่ะ
นี่ให้มันท้องให้ตัวท้องกับสองท้องให้มันมาเอาดอก มันมาในทางหน้าเจ้า
เอาลูกอ่ะ
โอ้คักคักคัก มันเรื่องเฮาเรื่องคนเบิดเนาะ เดี๋ยวมันควรมันควรควรเบิดแต่ ระว่างอยู่แค่
เอาน้อยเอาให้มันน้อย
โอเคพี่น้องทุกคนเรียบร้อย
จักแล้วมันไปเลย
เอาให้เพิ่นกินแล้วเนาะทุกคนเนาะ
เหยียบไปนะมันกินเลย
เออเอาเบิดคลิปพี่น้องขอบใจหลายๆเจอกันคลิปหน้า โอเค รับเลย
หวานลงหลุมเลย
รับเลยรับเลย
มันฮุบบ่ได้ หวานลุ่มๆฮุบบ่ได้เก็บเป็นเม็ด